เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ วันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อและใช้นะครับคันนี้ Toyota Vios ครับ รถบ้านแท้ตัวท็อปไมล์ดิจิตอลสวยกริ๊บเลยนะครับ เจ้าของดูแลดี รถบ้านเจ้าของขายเองครับ เดิมโรงงานเดิมยันแม็กเลยทีเดียว สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย โทรติดต่อเจ้าของได้ ตอนนี้เราก็มาดูตัวรถกันต่อครับ ภายนอกสวยงามๆทั้งคันสมบูรณ์ ภายในเบาะหนังสวยๆครับ พร้อมใช้งานไมล์ดิจิตอลนะครับ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเบาะไม่ขาดกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน มีกล้องหน้ากล้องถอยให้ด้วย ไม่เคยแก๊สนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเจ้าภาษี หกแปด ครับ พิกัดดูรถอยู่หนองจอก สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันหน้าเดิมๆบางเลย ไม่มีรอยชนหนัก หน้าเดิม ท้ายเดิม รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ สวยเลยทีเดียวครับ รถบ้านสภาพดีกับราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเอง ราคามอไซค์ครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ขับเที่ยวขับโชว์กลับบ้านต่างจังหวัดสวยๆเลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ